พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้วันพฤหัสบดีที่3เมษายน 2568 วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ โยมบาลเรียกพบ เร่ง casino เข้าสภา พรรครัฐบาลไม่เห็นหัวประชาชนเลยครับ ไม่เห็นหัวประชาชนเลย ปิดหูปิดตาประชาชน ไม่ยอมให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ ถึงขนาดมีคำสั่งลับ ไปถึงสื่อมวลชน หรือว่าโทรทัศน์ช่องหลัก ห้ามเสนอข่าวเรื่อง casino และโดยเฉพาะห้ามเสนอข่าวเรื่องพี่น้องประชาชนที่มาต่อต้าน เรื่องของ entertainment หรือ casino เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ มันเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าคุณเอาเข้ามาและบริหารงานผิดพลาด ผมบอกไว้เลย รัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ฉบับปัจจุบันเนี่ย มันระบุโทษไว้ชัดเจนว่า ถ้าเกิดความเสียหายขึ้น คุณจะต้องถูกระวางโทษไม่ต่ำกว่า 15 ถึง 30 ปีนะคุณแพทองธาร และในรัฐธรรมนูญระบุชัดเจนว่ามีโทษประหารชีวิตด้วย เอาเลย กล้าทำก็เอาเลย เวลานี้เขาบรรจุเป็นญัตติไปแล้วในวันนอมาทาเขาบรรจุเป็นญัตติไปแล้ววันนี้เขาจะเอาผ่านสภาให้ได้ วันนี้วันที่3 เมษา เขาจะประชุมสภาแล้วเอาผ่านสภาให้ได้ ผมฟัง นายวิสุทธิ์ชัยอรุณ นายวิสุทธิ์ชัยอรุณนี่เขาเป็นประธานวิปรัฐบาล เขาว่าไงครับ เขาบอกพยายามสรรหาข้อดีของ casino เอามาอ้างเพื่อให้ประชาชนเห็นด้วย กับร่างพระราชบัญญัติ การประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex หรือที่จริงแล้วมันก็คือกฎหมายที่เปิด บ่อนการพนันนั่นเอง และที่น่าตกใจ ก็คือทัศนคติของประธานวิปรัฐบาลนายวิรุณชัยนรงค์เนี่ยนายวิรุณ ชัยนรุณเนี่ย ซึ่งเป็นวิปรัฐบาล เขาออกมาให้เหตุผลกับสื่อมวลชนบอกว่าการใช้ casino สร้างชาติ การใช้ casino ตั้งชาติ ใช้ casino สร้างชาติ ชนิดที่ผู้สูงวัยทั้งหลายฟังแล้วน่าจะปลื้ม ปลื้มพ่อมึงสิ เป็นไง รวยพ่อมึงสิลูกพี่มึงพูดงี้ไง ไอ้นี่ก็บอกผู้สูงอายุน่าจะปลื้มปลื้มพ่อมึงสิ คือประเทศเรา ต้องหาเงิน เขาว่าอย่างนี้นะครับ นายวิสุทธ์บอกประเทศเราต้องหาเงิน รัฐบาลก็ต้องหาตังค์ ซึ่งหลายโครงการก็อยากได้ และอยากให้ดูแล ประธานวิปรัฐบาล นายวิสุทธ์บอกว่าอย่างผมกลับไปบ้าน คนที่อยู่ชนบทผู้สูงอายุ ก็อยากจะเพิ่มเงินผู้สูงอายุให้มากขึ้น คนพิการก็อยากได้มากขึ้น ฉะนั้นที่ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ต้องดูว่ารัฐบาลหาเงินมาจากไหน ฉะนั้น Entertainment Complex ก็เป็นอีกทางหนึ่ง จึงอย่าไปกังวล หลายคนก็อธิบายจนผิด <coughs> คิดว่าเปิดบ่อนการพนันเสรี อันนี้ไม่จริง เพราะ Entertainment Complex เป็นสถานบันเทิงครบวงจรที่ต้องทำ และมีการพนันไม่เกิน 10% และไม่ได้มีทุกจังหวัด เราก็ต้องชี้แจง นะอย่าไปหลอกคนแก่เลยบาปกรรม คือคนบาปกรรมนะก็คือคุณไม่ใช่หลอกคนแก่ คนที่สูงอายุคนแก่เนี่ยเขาไม่ได้โง่เง่าเต่าตุนเหมือนกับบางคนหรอก คือเขาฟังไม่รู้หรอก ไอ้ Entertainment Complex เขาไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษ แต่คุณเอาภาษาพวกนี้ มาใส่ให้มันดูโก้หรู ให้มันดูว่าทันสมัย คนที่หลอกคนแก่ไม่ใช่พวกผมคือพวกคุณ ก็พูดแม่มตรงๆเลยว่าเปิดบ่อนการพนัน และเปิดสถานบันเทิง มีอาบอบนวดมีซ่องกะลีมี อะไรก็แล้วแต่ศูนย์ประชุมอะไรคุณวางคุณไป แล้วบอกว่ามี casino ไม่เกิน 10% มันจะเกิน 10% ได้ไง casino อย่างเก่งก็ประมาณสัก ไม่น่าจะเกิน500ตารางเมตร500ตารางเมตรหรือ 1,000 ตารางเมตรไม่ถึงหรอก มันจะเปิดใหญ่เป็นสนามฟุตบอลอย่างนั้นเหรอ ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงคุณไปห้ามสื่อมวลชนทำไม มันมีข่าวลึกๆคือไม่ลึกหรอก ไปถามผู้สื่อข่าวสื่อทั้งหลายบอกว่าผมถ่ายภาพไป พี่น้องมาประท้วงผมถ่ายภาพไปอะไรไปก็ไม่ได้ออกทีวี คุณดูได้ออกไหมเมื่อคืนได้ออกไหมล่ะ มันไม่ได้ออกหรอกสื่อยักษ์ใหญ่ไม่ได้ออกแต่เวลานี้พี่น้องประชาชนเขาไม่ดูสื่อพวกนั้นแล้ว เขาหันมาดูข่าวทะลุไมค์ เขาหันมาดูสื่อ สื่อทางโซเชียลมีเดีย ตอนตี 5เขาดูบุญรวี ตอน 2 ทุ่มการจราจรติดขัดหน่อย เขาก็ไปดูรวมหัวทีวี ซึ่งบุญรวีไปให้สัมภาษณ์ที่นั่น ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ คืนนี้ก็มีเรื่องใหญ่ที่จะพูด เป็นเรื่องใหญ่ที่เป็นความจริง เพราะไอ้เรื่อง casino เนี่ยผมพูดไว้ก่อน2 วันแล้ว พูดไว้ก่อน2 วันแล้ว เพราะเขาชั่งตวงวัดเรียบร้อยแล้วว่า เขาต้องหนี เมื่อเขาชั่งตวงวัดในใจเขาแล้วว่าเขาต้องหนี แล้วเขาก็เร่ง casino ทีแรกบอกว่าวันที่9 เมษายน เลื่อนมากระทันหันจนผมตามไม่ทัน เอาวันนี้วันที่3ทำไมต้องเร่งนะครับทำไมต้องรีบล่ะ พี่น้องประชาชนกิน casino ได้เหรอ ไอ้บ่อนการพนันมันจิ้มปลาร้ากินได้เหรอ มันจิ้มปลาร้ากินไม่ได้ แล้วคุณรีบคุณเร่ง คุณรีบคุณเร่งเพื่ออะไร เพื่อนายใหญ่ใช่ไหม นายใหญ่อยู่รอด นายกอยู่รอด พวกคุณก็อยู่รอด เหมือนกับเป็นที่คำขวัญของพวกคุณของรัฐมนตรีทั้งหลายนะที่เป็นคำขวัญว่านายใหญ่อยู่รอดนายกอยู่รอดพวกเราก็อยู่รอด ไอ้พวกเราก็หมายถึงพวกคุณที่เป็นคณะรัฐบาลเป็นสสทั้งหลายในสภา แต่พี่น้องประชาชนมันอยู่ไม่รอด เพราะ casino มันจิ้มปลาร้ากินไม่ได้ไง มันจิ้มปลาร้ากินไม่ได้ นะ ฉะนั้นมันไม่มีความหมายหรอกพี่น้องประชาชนอยากได้เงินบริสุทธิ์มากกว่า นะแล้วมันเหมือนว่าคุณออกมาแถลงว่ามันหาตังค์ไม่ได้ก็คุณไม่มีปัญญาหาไม่มีใครคบกับคุณ ไม่มีใครคบกับคุณ หลังจากเกิดแผ่นดินไหวที่เมียนมาเนี่ย ของเราไม่ได้ไหวนะครับมัน after shock มันสะเทือนมาถึงบ้านเรา ไม่ได้แผ่นดินไหว แต่กลายเป็นข่าวในเมืองไทยเนี่ย มันดังไปทั่วโลกดังกว่าเมียนมาอีกขนาดเมียนมานะ แผ่นดินไหวแล้วก็เสียหายมากมาย แต่ผู้คนทั่วโลกเนี่ยสนใจข่าวในเมืองไทย สนใจข่าวในเมืองไทยมากกว่าสนใจข่าวแผ่นดินไหวในพม่า สนใจข่าวในเมืองไทยมากกว่าสนใจข่าวน้ำท่วมพายุ นะ แล้วก็ไต้ฝุ่นรุนแรงที่เวียดนามผู้คนถามบุญรวีมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดขึ้นเพราะประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศที่ พี่น้องทั่วโลกหมายปองอยากมาเที่ยว เพราะเราเป็นดินแดนแห่งพุทธภูมิเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา เขาเข้ามาเที่ยว เขาต้องการไปชมวัด ไปชมวังในอดีตไปตลาดน้ำ แล้วก็ไปดูแหล่งธรรมชาติ ซึ่งเป็นระบบนิเวศวัฒนนิเวศวิทยาอย่างที่ผมบอก เขาอยากไปเที่ยวบ้านนอกไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยคนก็ แห่มาเที่ยวแม้กระทั่งคนยุโรป หรือคนจีนหรือตะวันออกกลาง เขามาที่นี่แล้วเขามีความสุข เขาไม่ได้หวังเข้ามาเล่นการพนัน ถ้าเล่นการพนันผมบอกแล้วเขาไปมาเก๊าไม่ดีเหรอ200-300 แห่ง เขาไปสิงคโปร์ไม่ดีเหรอเขาไปท่องเที่ยว เพราะสิงคโปร์มีเพลย์แลนด์ มีสวนสนุก อันดับหนึ่งของโลก เมืองไทยไม่มีอะไร คุณตั้งบ่อน casino นอกนั้นคุณเป็นสถานบันเทิงทั้งหลายมีศูนย์ประชุม มีบาร์มีไนท์คลับมีอาบอบนวดมีซ่องกะหรี่มีอะไรหลายอย่าง คนในยุโรปหรือคนจีนเนี่ยเขาไม่มาหรอก ถ้าเขาจะเที่ยวพวกนี้ก็เขาบอกไงเขาไปนู่นลาสเวกัส ไปลาสเวกัส ไปมาเก๊าไปสิงคโปร์ สิงคโปร์มี2แห่ง ฝั่งเกาะเซนโตซาและก็ในเมืองมารีนา มี2แห่ง นะถ้าสังเกตก็ผมไปมา แล้วผมไปดูหลายครั้ง ไม่มีคนนะเงียบ เงียบนับคนได้คือเขาไม่นิยมเล่น casino คนสิงคโปร์เนี่ยถึงจะเข้าเล่น casino ได้ก็จริงต้องเสียเงินผ่านประตู อยู่ได้24ชั่วโมงแต่เสียเงินเกือบ 5,000 บาท150เหรียญของสิงคโปร์ ถ้าฝรั่งมันจะมาเที่ยวเนี่ย มันไปดูไบไม่ดีเหรออย่างที่ผมบอกมันไปฮ่องกงไม่ดีเหรอ เพราะมันมีเพลย์แลนด์มีสวนสนุก ที่ใหญ่ ที่ติดอันดับโลก เขาไปไอ้นู่นไม่ดีเหรอ ไปดูไบไม่ดีเหรอ สินค้าราคาถูก แล้วก็ ภาษีไม่ต้องเสียด้วย ของแบรนด์เนมดังๆทั้งนั้น แล้วก็ทันสมัยกว่าเมืองไทยด้วย นี่เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญนะเรื่องการตัดสินใจครั้งนี้ แล้วก็มาบอกว่า ไอ้พวกผู้สื่อข่าว พวก ไอ้พวกทั้งหลายอินฟูทั้งหลายอย่างผมเนี่ยอย่าไปหลอกคนแก่เลยบาปกรรม หลอกพ่อของสิ คือเรามาคิดถึง คนเล่น casino เนี่ย มีใครรวยบ้าง มีแต่หมดเนื้อหมดตัว เกิดปัญหาครอบครัว บางคนฆ่าตัวตายเพราะ casino มีสถิติเยอะแยะในปอยเปตไปดูสิ เล่นเสียผูกคอตายฆ่าตัวตายทุกโรงแรมทุกแห่งฆ่าตัวตาย ไปถามคนใน casino ได้ว่ามีคนฆ่าตัวตายเยอะไหมเยอะจริงๆเพราะตัดสินชีวิตไม่ได้ นะ ตัดสินชีวิตไม่ได้ เพราะปัญหาจากการเสีย casino แต่รัฐบาลบอกว่าจะเอาเงินเนี่ย มาให้กับคนชรามาให้กับคนพิการนั่นคือข้ออ้างของคุณ ข้ออ้างของคุณ เพราะเงินที่คุณได้มาเนี่ยมันเป็นเงินบาป มันเป็นเงินบาป นะแต่ระบอบทักษิณเนี่ย พยายามจะหาเงินบาป มาใช้โดยตลอด ทั้งส่วนตัว หรือเอามาหว่านเพียงนิดหน่อยให้กับประชาชน สร้างปัญหามาโดยตลอด แล้วยังมีปัญหาอื่นที่ตามมาอีกเยอะแยะ แล้วก็อ้างว่าจะเอาเงินมาทำรัฐสวัสดิการ ก็ควรจะคิดทั้งระบบไม่อยากจะแจกเงินให้ใครเมื่อไรเอาเงินกู้มาทำโอ้โหสาธยายไปชื่นชมยินดี ชื่นชมยินดี แต่สิ่งจริงๆแล้วนี่นะ มันไม่ใช่หรอก คือวิธีการหาเงินของพรรคคุณ ที่ต้องการหาเงินไว้เตรียมการเลือกตั้ง ซึ่ง น่าจะไม่เกินอีก2 เดือนข้างหน้า น่าจะไม่เกินอีก2 เดือนข้างหน้า ทีนี้ ฟังดูแล้วเนี่ย ฟังดูแล้วที่นายวิสุทธิ์ ชัยนรุณ ซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อ แล้วเป็นประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลที่เรียกวิปรัฐบาลเนี่ย เอาพระราชบัญญัติ ประกอบธุรกิจบันเทิงครบวงจรเข้าสภาในวันนี้ คือ คุณดันทุรังไป ดันทุรังไปแล้วรีบเร่งอย่างชนิดที่เรียกว่าใคร ได้ฟังแล้วก็ตกใจว่าทำไมมึงเร่งกันอย่างนี้วะ มันเกิดอะไรขึ้นอย่างที่ผมบอกไง ที่ผมบอกนายใหญ่ไม่ยอมติดคุกหรอก แล้วท่าทาง อนาคตจะต้องเป็นไปอย่างนั้นจริงๆถามว่านายใหญ่รู้ไหมรู้ตลอด รู้ตลอดเพราะว่าหนึ่ง ศาลฎีกา ซื้อไม่ได้วิ่งไม่ได้ แพทยสภา ซื้อไม่ได้วิ่งไม่ได้ เมื่อซื้อไม่ได้วิ่งไม่ได้ ถ้านายใหญ่เขาไม่ได้ป่วยจริงเนี่ย มันก็มีปัญหา ศาลอาจจะรับเรื่องไว้เพื่อไต่สวน เมื่อไต่สวนแล้ว ผลการพิจารณาลงมติของ สภา เรียกว่า แพทยสภา ไม่มีคนหมอคนไหนเซ็นชื่อของหมอว่าเป็นเจ้าของคนไข้ที่ชื่อทักษิณชินวัตร ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็คือป่วยทิพย์ อย่างที่ผมพูดไว้เมื่อคืนถ้าใครดูรายการผม เมื่อคืนที่ผมให้สัมภาษณ์คุณนุ ในรายการรวมหัวทีวี ก็ป่วยทิพย์ไง ฉะนั้น วันนี้จะเป็นวันที่คุณกำลังท้าทายประชาชน ท้าทายประชาชน ที่เอาญัตติ casino เข้าสภาด่วนจีแบบ ชนิดที่เรียกว่าเป็นที่น่าสงสัย แล้วก็ประธานสภาก็สนองกิเลสตัณหาของพวกคุณ บรรจุวาระกระทันหัน แบบเร่งด่วน เพราะ จะได้รับการร่วมมือจากสส300กว่าคนร่วมมือกัน นะย่ำยีจิตใจพี่น้องประชาชนสส300กว่าคนของพรรครัฐบาล นอกจากย่ำยีจิตใจของพี่น้องประชาชนแล้ว ยังย่ำยีพระพุทธศาสนา เพราะ casino เป็นหนึ่ง ใน5ข้อห้ามของศีลห้า ซึ่งคนที่เป็นพุทธศาสนิกชน จะต้องยึดมั่นในศีลทั้ง5ข้อถ้าเป็นคนดี ถ้าเป็นคนชั่ว กูไม่ว่ามึงสักคำ มึงก็ชั่วของมึงไป แต่ถ้าเป็นคนดี เขาไม่ทำหรอกครับ เราไม่เคยมีมาเลย นึกถึงเรื่องนี้แล้ว ผมนึกถึงพระวิญญาณของ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5แต่ก่อนนี่มันมี casino แล้วท่านก็ดำริที่จะเลิก กว่าจะเลิกได้นี่ใช้เวลาหลายปี เอาเราก็ผ่านพ้นไปโล่งอกไปไม่มี casino มาวันนี้ คุณกำลังทรยศกันหรือเปล่า คุณกำลังทรยศ สิ่งที่รัชกาลที่5ล้นเกล้าล้นกระหม่อมเสด็จพ่อร5ได้สั่งห้ามไว้ได้เลิก casino ได้เนี่ยมันก็ยากเย็นแสนเข็ญแต่คุณเนี่ยทรยศโดยเอา casino เข้ามา หลายประเทศเอาอย่างในเอเชียอย่างจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ใหญ่ไหมประชากร 1,400 ล้านคน เขาไม่สนับสนุน casino ตอนนายกแพทองธาร ไปพบสีจิ้นผิง ซึ่งเขาเชิญไปพบเขาเรียกไปพบนั่นแหละ เขาจะถาม ไอ้เกี่ยวกับเรื่อง ไอ้คอลเซ็นเตอร์หรือไอ้แก๊งการพนัน ที่ส่งรัฐมนตรี หลินจงอี้มาปราบ แล้วเป็นยังไงเพราะดูไทยเนี่ยไม่กระเตื้องเลยดูไทยไม่กระตือรือร้นที่จะปราบ เวลานี้ก็ยังมีอยู่ พอปราบฝั่งเมียวดีปราบฝั่งชเวโกโกมันก็หลบมาอยู่บ้านใหญ่ในเมืองไทย นะบ้านหลังละ60 ล้าน70 ล้าน80 ล้านซื้อจากบริษัทไหนก็ไม่รู้ เวลานี้เรื่องมันเงียบมันก็กลับไปอีก เหมือนกันเขาก็ถามเรื่อง casino ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงถาม casino นายกไทยเขาบอกโอ้มีแค่ 10% เองค่ะ ถามว่าท่านโง่เหรอ สีจิ้นผิงท่านโง่เหรอ ท่านดูหมาเก๊าเป็นตัวอย่างท่านถึงเลิกไง ท่านถึงเลิกหมดสัญญาแล้วเลิก นะ หมดใบอนุญาตแล้วเลิกเขาให้20 ปี10 ปี5 ปีตอนนี้เหลือสัก5 ปี10 ปีมั้ง นะไม่ต่อแล้ว เพราะเขาจะทำเป็นศูนย์กลางการเงิน สีจิ้นผิงบอกว่า ใครที่เอา casino เข้าไปมอมเมาประชาชนหวังจะสร้างรายได้ ให้กับประเทศนั้น รัฐบาลนั้นคือรัฐบาลสิ้นคิด สีจิ้นผิงพูดไว้ ว่ารัฐบาลนั้นคือรัฐบาลสิ้นคิด ถ้าเอา casino มาหารายได้เลี้ยงประชาชนซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ หลายประเทศมันเจ๊ง ผมเนี่ยนั่งคุยอยู่อย่างนี้พูดอย่างนี้ ผมดูคอมเมนต์ของพี่น้องประชาชน มีอันนึงมาจากอังกฤษบอก คุณบุรวี ที่ลอนดอนก็เจ๊งแล้ว ไม่มีคนเข้าไป casino ที่ลอนดอนไม่มีคนเข้าไปคือมีเขามีน้อยมากแล้วก็ขาดทุนด้วย ขาดทุนในสิงคโปร์ยังลากเลือดเลยสองแห่ง สองแห่ง นะไม่ว่าจะเซนโตซาหรือว่าทางมารีนา ผมถามพนักงานที่ผมรู้จักเขาบอกว่ารายได้ไม่ดีแล้วไทยจะมาสร้าง casino แล้วก็ประกาศออกไป นะ คุยใหญ่คุยโตว่าจะสร้างรายได้กับประชาชนอย่างงุ้นอย่างนี้1 2 3 4ประชาชนมีรายได้จากการจัด entertainment complex นะ หลอกลวงประชาชนโกหกตอแหล มันไม่จริงหรอก ก็ประเทศอื่น เขาไปไม่รอดแล้วอย่างสิงคโปร์เนี่ย ก็ไปไม่รอด อังกฤษที่ลอนดอนไปดูสิ รอวันเจ๊งก็ไปตามๆหมาเก๊าก็รายได้ลด ในลาสเวกัส เคยได้สมมติ10,000 เหรียญ มันลดลงมาประมาณ 30% ในหมาเก๊า ได้กำไร3 เท่ามากกว่า3 เท่าของลาสเวกัส ตอนนี้เหลือแค่2 เท่าแล้วลดลงมาเรื่อยๆลดลงมาเรื่อยๆมันแข่งกันรุนแรง แต่ไม่มีคนเล่นไง มันไม่มีคนเล่น คนเล่นมันยากจน นะเศรษฐกิจมันไม่ดีเงินมันฝืดและเงินมันเฟ้อ คนไทยจะเอาปัญญาที่ไหนไปเล่น คุณจะเอาต่างประเทศมาเล่นเหรอ คนจีนเนี่ยสีจิ้นผิงเขาห้าม นักท่องเที่ยวเดินทางไปยังประเทศที่มีบ่อน casino เขาไม่สนับสนุนให้เข้าบ่อน casino ฉะนั้นคนจีนที่จะเข้ามาหมาเก๊าเนี่ยยาก เขาอาจจะให้เดือนละครั้งหรือ6 เดือนครั้งหนึ่ง ถามคนจีนได้โอกาสจะเข้ามาหมาเก๊ายาก นะยากจริงๆไม่ใช่ของง่ายนะ คือเขาไม่สนับสนุนนะเอางี้ก็แล้วกัน นี่พูดไว้ไง เมื่อคุณมาทำวันนี้เนี่ยมาทำอย่างนี้จะประชุมกันวันนี้จะอนุมัติกันวันนี้ นะพวกมากลากกันไปไอ้รัฐบาลชุดนี้รัฐบาลสีเทา ผมถึงบอกว่ายมบาลน่ะเขาเรียกพบคุณนะ ผู้บริหารประเทศทั้งหลาย เขาเรียกพบที่คุณเร่ง casino เข้าสภาเพราะมันผิดหลักพระพุทธศาสนาผิดหลักศาสนาอิสลามและหลายศาสนาซึ่งไม่มีศาสนาไหนที่สนับสนุน การพนันหรอกครับผมจะบอกให้ นะลองไปถามคนที่นับถือศาสนาต่างๆไม่มีใครหรอกครับ นะไม่มีใครสนับสนุนการพนันฉะนั้นเอาการพนัน มามอมเมาประชาชนแล้วอ้างว่าหารายได้นั่นคือรัฐบาลที่สิ้นคิด แล้วคุณจะอยู่กับรัฐบาลที่สิ้นคิดต่อไปอีกสักเท่าไหร่ จะยอมให้รัฐบาลสิ้นคิดปกครองบ้านเมืองอย่างนั้นหรือ ไปคิดกันดูครับ นี่บุญรวีท้าทายอย่างนี้คุณไปคิดกันดูที่คุณสนับสนุนไอ้พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลาย นะ ร่วมรัฐบาลที่มาร่วมกันนี่ก็ร่วมกันกระทำผิดทั้งนั้น ทุกพรรคร่วมรัฐบาลยกมือกันสลอนหมด ไอ้ที่ว่าดีนักดีหนาก็กลายเป็นพวกเดียวกันหมด นายใหญ่ รอด นายกรอดพวกเราก็รอดแต่ประชาชนตายหากันหมด นี่คือความจริงที่มันกำลังเกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยนี้ครับพี่น้องทั้งหลาย สินค้าตัวนี้ ผมทำมา10 ปี ได้มาจากสหรัฐอเมริกาเพราะทดลองก่อนด้วยตัวเองมาประมาณ2 ปี ผมบอกเฮ้ยมันใช้ได้มันเป็นความคิดมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและอีกหลายสิบมหาลัยเช่นมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียหรืออะไรแห่ง ผลการวิจัยเขาบอกว่าเบต้ากลูแคนคือสารสกัดจากยีสต์ หลายตัวครับ แต่ที่ดีที่สุดคือยีสต์ขนมปัง ปลอดภัยสะอาด ก็สั่งเข้ามา ผสมวิตามิน และ Q10 ได้ขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยขออนุญาตโฆษณาด้วย ในใบอนุญาตโฆษณาก็คือเขาบอกว่าเบต้าวันเพราะมันชื่อเบต้าวันจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในนามเบต้าวัน ผสมวิตามิน Q10 และเบต้ากลูแคน จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยหลายคนครับ เขายืนยันชัดเจนว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีคือเบต้ากลูแคน นะถึงขนาดดีที่สุดในโลกผมไม่ได้คุยเอง คนคุยเรื่องนี้คือศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนักวิจัยดีเด่นครับ นี่อ่านดูสิครับตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แค่นี้ผมจะไปพูดอะไรมาก ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรแล้วมันเป็นผลงานวิชาการของมหาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งของโลก นะนี่ตำราเล่มนี้ผมก็ซื้อมาจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย นะเพื่อให้ท่านเห็นศักยภาพทางวิชาการ ส่วนเราจะโฆษณาก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยคืออย.ต้องมีใบอนุญาตโฆษณาซึ่งมีพร้อมไม่ต้องห่วงแล้วครับ เรามีพร้อม นะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามทำนองครองธรรมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดครับนั่นก็คือเบต้าวัน นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี่นะข้างล่างนี่ นะท่านจดไป2หมายเลขท่านสอบถามรายละเอียดได้ฝ่ายการตลาดเขานะเขาจะบอกรายละเอียดของ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ท่านได้รับรู้รับทราบครับ